การซื้อ Nintendo Switch สอง มาต่อ dock เพื่อเล่นเกมนะครับ อาจจะไม่ใช่ความคิดแรกของใครหลายๆคนนะ แต่สำหรับผมเนี่ยมันคือ priority หลักเลยนะ เพราะว่าผมต้องการจะเล่น Zelda Tears of the Kingdom บนจอ OLED ที่มีนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่ามาแบ่งปันถึงสิ่งที่ได้เจอนะครับ หลังจากที่ได้ลองจับเครื่องมา หนึ่ง วันนะ กับการลองต่อเข้าจอทีวีแล้วก็จอคอมแบบ OLED จะมีอะไรกันบ้างเนี่ย ขอเชิญรับชมแล้วก็แลกเปลี่ยนไปพร้อมๆกันนะครับ ความละเอียดของจอมีผลต่อ frame rate สูงสุดที่คุณจะเล่นได้ ก็เป็นไปตามสเปคที่ Nintendo ได้บอกไว้นะครับ ว่าถ้าหากเราต่อ dock ออกไปในจอที่มีความละเอียด โฟร์ เค หรือว่าตั้งเป็นความละเอียด โฟร์ เค ไว้แล้วเนี่ย frame rate สูงสุดที่เราจะเล่นเกมได้นะครับผมเต็มที่เลยนะ จะอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ หรือว่า หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องให้พื้นที่ต้องให้พลังของชิปในการไปประมวลผล resolution หรือความละเอียดของเกมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรายอมลดความละเอียดลงมาหน่อยนึงนะครับ ให้เหลือ คิว เอช ดี นะ หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นะ ตรงนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะเล่นเกมได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ยังไม่มีเกมไหนนะที่ปล่อยออกมาแล้วสามารถเล่นได้เต็มประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะ แต่ว่าในกลุ่มของ Zelda ทั้ง สอง ภาคนะครับ สามารถทำ frame rate ได้สูงสุดถึง หกสิบ เฟรมในความละเอียด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี แบบเสถียรเสถียรเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฟินแล้วก็สานฝันมากๆเลยฮะ ต่อเล่นกับจอคอมอาจจะลงตัวกว่าการต่อเล่นกับทีวี ก็ต่อเนื่องมาจากข้อที่แล้วนะครับผมคือหลังจากที่ได้ลองต่อทั้งทีวี ห้าสิบห้า นิ้วนะฮะ แล้วก็จอคอม ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะ คือตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมรู้สึกประทับใจในจอคอม ยี่สิบเจ็ด นิ้วกว่ามากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าความละเอียดของจอคอมเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นะครับ ในขณะที่ทีวีเนี่ยเป็นความละเอียดถึง โฟร์ เค นะ คือด้วยความที่จอคอมเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าเนาะ ความหนาแน่นของพิกเซลในต่อพื้นที่หนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมากกว่าจอทีวีพอสมควรเลยนะครับผม ส่งผลให้ความละเอียดความคมชัดนะ มันค่อนข้างจะดูลงตัวกว่าทีวีพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นนะครับในการเล่นทั่วไปนะ ผมรู้สึกว่าผมจะได้อยู่กับจอคอมพิวเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี อันนี้นะครับมากกว่าจอทีวี โฟร์ เค แน่นอนนะฮะ แต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งต้องไปรับแขกอะไรเงี้ยเนาะแบ่งจอเล่นเกม สอง คน สาม คน สี่ คนเนี่ยผมว่าเจ้าตัวทีวี โฟร์ เค ที่มีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ resolution เยอะกว่าเนี่ยอันนั้นก็ตอบโจทย์กว่าแน่นอนครับ เอช ดี อาร์ คือสิ่งที่โดดเด่นและแตกต่างสำหรับรุ่นนี้ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch หนึ่ง Nintendo Switch หนึ่ง เวอร์ชันสอง นะครับ Nintendo Switch Lite นะ Nintendo Switch OLED หลักๆ เขาจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ ออกมาเวลาต่อ docking นะครับซึ่งพอมาถึงรุ่นที่ สอง แล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยได้กลายมาเป็นจุดเด่นนะเพราะว่าเจ้า เอช ดี อาร์ เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นถึงฉากถึงบรรยากาศที่มันมีความเปรียบต่างระหว่างความมืดความสว่างของสิ่งต่างๆที่อยู่ในจอได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าจอหรือว่าทีวีของคุณเนี่ยรองรับระบบ เอช ดี อาร์ นะโดยเฉพาะระบบ เอช ดี อาร์ เท็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus หรือว่า Dolby Vision นะครับผมบอกเลยนะครับว่ามันจะเพิ่มความสวยงามของเกมที่แสดงผลออกมาได้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ทุกเกมที่จะรองรับความละเอียดสูง frame rate สูง หรือปรับปรุง texture ใหม่ จาก สาม ประเด็นที่ผมได้เล่าไปในก่อนหน้านะครับ ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากเกมส่วนน้อยมากๆที่ผมได้ลองเล่นนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่ถูกทำมา support กับ Switch รุ่น สอง อยู่แล้วนะครับ อย่างเจ้าตัว Zelda นะครับ หรือว่า Mario Kart World นะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีเกมส่วนมากอีกมากๆเลยนะครับที่ยังไม่ได้ support ในความละเอียด โฟร์ เค นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี แบบว่า frame rate สูงๆนะ หรือว่าแม้แต่บางเกมเนี่ยยังไม่ได้มีการอัพ texture นะครับผมจากเวอร์ชัน Nintendo Switch หนึ่ง มาเป็นเวอร์ชัน Nintendo Switch สอง เลยนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะได้สัมผัสนะครับเมื่อนำเกมที่มีอยู่ทั่วไปเนี่ยมาลองเล่นกับเจ้าตัว Switch สอง นะ ก็คือในเรื่องของการ loading นะครับผมพวกเข้าฉากเข้าเกมต่างๆ ที่สามารถทำได้ไวขึ้นนะครับ frame rate มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าตั้งใจจะซื้อมาเพื่อแบบว่าเล่นเกมส่วนใหญ่ใน Switch ในความละเอียด โฟร์ เค หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี เนี่ยอันเนี้ยก็ยังไม่แนะนำนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมมีความต้องการจะเล่นเจ้า Zelda เนี่ยเป็นอย่างแรกเลยนะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจัดมานะครับ ใครที่ยังไม่รีบเนี่ยยังไงก็สามารถรอดูต่อไปได้นะครับ จากระยะเวลากว่า หนึ่ง วันนะครับที่ได้ลองเล่นเจ้าตัว Nintendo Switch สอง กับการต่อจอแบบต่างๆมานะ ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าลงตัวที่สุดนะกับการต่อบนจอคอม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี แบบ OLED นะครับผมเพราะว่าในเรื่องของความคมชัดสีสันความดำความสว่างความมืดอะไรต่างๆนะตรงเนี้ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น condition เนี่ยที่ผมเนี่ยตั้งใจจะทำอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าเฮ้ยต้องซื้อมาเพื่อต่อจอแยกหรือว่ามาต่อจอ OLED อะไรเนาะใครที่ไม่รีบเนี่ยผมว่ารออีกสักพักหนึ่งนะราคาเครื่องก็น่าจะลงมาให้จับต้องได้มากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะรอเป็นรุ่น OLED ไปเลยก็ได้นะครับจะได้เล่นเกมแบบว่าจอสวยๆตั้งแต่แบบว่าเป็น handheld เลยนะก็ตรงนี้นะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอยากให้ลองทดสอบอะไรหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับการต่อจอไปเล่นเกมนะครับผมก็ Comment แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าชื่นชอบอย่างไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง gojigod เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคอนเทนต์ต่างๆต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเล่นเกมก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ